สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ เมื่อวานนี้เราเรียนกันเรื่องลักษณะของดวงจันทร์ใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไรนะคะ มีลักษณะเป็นวงกลมใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าพระจันทร์อะไรนะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว มีลักษณะเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลมแต่เป็นเสี้ยวเข้าไปอีกใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วพระจันทร์เนี่ยมีสีอะไรนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหม ใช่แล้วค่ะ มีสีขาวหรือสีเทาใช่ไหมคะ แล้วเวลาพระจันทร์ส่องแสงเนี่ย สีมันเป็นสีอะไรเอ่ย ใช่สีส้มเหมือนพระอาทิตย์ไหมนะ ค่ะ เป็นสีเหลืองนวลๆใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆจำคำคล้องจองที่คุณครูเบลสอนเด็กไปเมื่อวันจันทร์ได้ไหมคะ งั้นเรามาลองท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้ง ให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กคนไหนที่ยังท่องไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกท่องนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูหมวยมีอะไรจะมาสอนเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับความแตกต่างนะคะ ในช่วงกลางวันและกลางคืนกันค่ะ เอ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากลางวันและกลางคืนนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกลางวันกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร ในช่วงเวลากลางวันนะคะ เด็กๆก็จะพบกับดวงอาทิตย์ที่จะขึ้นอยู่เสมอในช่วงเวลากลางวัน ดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆยังมีแสงที่สว่าง เรานะคะสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้อย่างดีขึ้นค่ะ และดวงอาทิตย์นะคะ ยังให้ความอบอุ่นต่อเราต่อโลกนะคะ เด็กๆ และในช่วงเวลากลางวันนะคะ เป็นช่วงที่เรานั้นสามารถทำกิจวัตรประจำวันนะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงเวลาในกลางคืนกันเลยค่ะ ในช่วงเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ เราจะเห็นดวงจันทร์ขึ้นอยู่เสมอในช่วงเวลากลางคืน ดวงจันทร์นะคะ จะมีแสงสว่างที่เล็กน้อยนะคะเด็กๆ และท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ก็จะมีความมืดนะคะเด็กๆ และเราก็จะเห็นสิ่งของรอบตัวเราได้อย่างไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนอากาศก็จะเย็นลง เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์นะคะจะมีการพักผ่อนค่ะ เด็กๆก็ได้เห็นถึงความแตกต่างในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนไปแล้วนะคะ ในช่วงเวลากลางวันเด็กๆก็จะพบเห็นกับ ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ และในช่วงเวลากลางคืน เด็กๆก็จะเห็น ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะครูเบลก็มีการทดลองเรื่องกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไรมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
การทดลอง เรื่อง กลางวันกลางคืน เกิดขึ้นได้อย่างไร
เอ๊ะ ทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ
งั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากพระอาทิตย์ นำไฟฉายส่องไปยังลูกโลกจำลองในห้องมืด ด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย และด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย จากการทดลอง อธิบายได้ว่า กลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางวัน และซีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางคืน เข้าใจไหมคะเด็กๆ
โอ้โห กลางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เอง